พิธีกรรมอะไรจุดธูปเรียกอะไรฮะ อ้าว ไอเปียมึง
เอ็งจับตัวมันได้แล้วหรือ
เอ้ยลุงสามพี่ ลุงสาม พี่ลุงสามกลับมา
ข้ารู้ข้าสัมผัสได้ เอ็งจับตัวมันได้แล้วหรือ
เนี่ยมันนอนแอ้งแม้งอยู่นี่ ผมอันนี้ผมได้ของดีจากลุงกวงมาเนี่ยแหละลุงกวงบอกให้จัดการมันด้วยวิธีนั้นอ่ะ ผมก็เลย ดีครับก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะพี่ๆนะผมเนี่ยก็ได้เดินทางกลับมาคนเดียวนะพี่ๆนะลุงกวงกับลุงสามแกก็แยกกันไปเมื่อกี้ผมได้ยินแกสองคนเนี่ยบอกว่าจะไปฝึกวิชาอะไรกันนั่นแหละครับพี่ๆน่าจะ ฝึกวิชาเกี่ยวกับพวก ทางแบบว่าทางขาวนะพวกนี้เขาไม่เล่นของดำนะครับหรือว่ามนต์ดำนี่เอง เขาไม่ยุ่งนะครับพี่ๆของพวกนี้เขาชวนกันไปฝึกวิชานะเมื่อกี้เนี่ยแล้วผมเนี่ยก็ยังไม่ได้โชว์ให้พี่ๆดูเลยว่าผมได้อะไรจากลุงกวงนะพี่ๆนะเดี๋ยวผมเนี่ยชี้ให้พี่ๆดูท้ายคลิปนะครับว่า สิ่งนั้นเนี่ยจะคืออะไรนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันพี่ๆตอนนี้เนี่ยผมจะเดินทางกลับนะครับก็หามีด ล้างมนต์ดำของผมด้วยนะครับที่เป็นเขี้ยวช้างนะหรือว่างาช้างนั่นเองผมต้องหาให้เจอนะเพราะมีดเล่มนี้คือมีดเล่มรักของผม แล้วก็เดินไปเนี่ยก็ต้องดูรอบข้างด้วยนะครับเผื่อ ไอคนนี้เนี่ยมันจะกลับมา อีกนะพี่ๆนะไม่รู้ว่ามันเนี่ยชื่ออะไรนะครับพี่ๆเพราะไอคนนี้เนี่ยมันดูทรงแล้วมันก็อันตรายอยู่ถ้าปล่อยไปนะครับตามที่ลุงกวงแกบอกเลยนะพี่ๆนะโอเคพี่ๆเดี๋ยวเราเดินทาง หา มีดงาช้างของเรากันเลยนะครับไป โอเคพี่ๆเดี๋ยวเราเดินทาง กลับกันเลยนะครับพี่ๆระหว่างทางเนี่ยผมก็จะดูไปด้วยนะว่า มีดงาช้างผมเนี่ยตกอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวพี่ๆเนี่ยก็รอชมท้ายคลิปนะว่า สิ่งนั้นของผมเนี่ยที่เป็น ลุงกวงแกให้มาเนี่ยมันจะคืออะไรนะครับก็ ฝากติดตามนะครับฝากรับชมตอนท้ายคลิปนะครับพี่ๆนะ ไปเดี๋ยวเราเดินทางกัน มีดของผมเนี่ยมันน่าจะหาง่ายอยู่นะเพราะมัน ขาวๆนะครับแล้วก็เล่มเล็กดูง่ายนะครับเพราะว่ามันคงไม่กลมกลืนกับพวกใบไม้หรอกพี่ๆเพราะมันตกอยู่กลางทางตอนที่ผมเดินเนี่ยแหละ ระหว่างที่ผมหยิบไฟแช็ก อะไรพวกเนี้ยพี่ๆตกหายไปหรือว่าผมเนี่ย ไม่ได้ใส่มา พี่ เสียงเหมือนใครเนี่ยตะโกนนะครับ เสียงดังมากๆเลยนะ ดังมาจากป่าฝั่งด้านนู้นนะ พี่หรือว่าลุงกวงหรือว่าลุงสามแก กำลัง เล่นงานใครสักคนหนึ่งหรือเปล่า น่าไปดูอยู่นะพี่ๆนะแต่ว่าเมื่อกี้นะแกบอกให้ผมเดินทางออกจากป่าเลย ผมก็ต้องเดินทางออกมาจากป่า ตามที่แกบอกนะเพราะถ้าผมเดินเข้าไปต่อเนี่ยอาจจะได้รับอันตรายก็ได้นะพี่ๆนะ <coughs> เถาวัลย์ พี่ๆพูดถึงเถาวัลย์เนี่ย มันก็ เสียงโวยวายดังมากๆเลยนะครับพี่ๆผมคิดว่าอาจจะเป็นฝีมือลุงสามกับลุงกวงนี่แหละเพราะว่าแกเพิ่งแยกกับผม ได้ไม่นานนะเมื่อสักพักนี้เอง แกอาจจะเจออะไรเข้าบางอย่างนะเพราะในป่าเนี่ยมีสิ่งลี้ลับอะไรเยอะนะพี่ๆแต่ว่าผมจะคงจะไม่เข้าไปนะพี่ๆนะเพราะแกกำชับผมไว้ พอพูดถึงเรื่องเถาวัลย์เนี่ยผมก็มีเถาวัลย์ ผูกมัดใจอันหนึ่งนะพี่ๆนะ แต่ว่าไม่ใช่แบบนี้นะแบบนี้มันหาง่ายเกินไปนะครับ มันไม่ใช่ของดีของแรอะไรนะถ้าพูดถึงเถาวัลย์เนี่ยมันต้องผูกมัดกันหลายๆข้ออย่างนั้นนะ คือมันดีมากๆเลยนะครับพี่ๆแบบนั้น ก็ ว่ากันว่าชาวบ้านเนี่ย พบ พี่ เสียงใครวะ เฮ้ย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  พี่ไอหมอผี คนที่ต่อกรกับลุงกวงหรือเปล่าพี่ ผมเจอกับมันคนเดียวนะ เมื่อกี้เนี่ยลุงกวงให้ผมเนี่ยไปลอง วิชากับมันนะครับ ลุงสามส่งผมมาก็เพื่อสิ่งนี้แหละพี่ๆ แกให้ผมไปหาลุงกวง และลุงกวงก็ให้ผมลองวิชาเลยนะ ที่ได้ของที่ได้มาจากลุงกวงนั่นนะครับ ให้ไปลองกับไอ้หมอผี เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆก่อนเพราะผมยังไม่รู้ว่ามันคือใครนะ พี่ เจอมันแล้วพี่ ผมจะยังไม่โผล่หน้าไปให้มันเห็นนะ เพราะยังไม่รู้ว่ามันเนี่ยมาทำอะไรตรงนี้นะ พี่ได้ยินไหม ลุงกวงแกน่าจะเจอศึกหนักนะ เดี๋ยวผมเข้าไปจู่โจมมันเลยพี่ เพราะวิชาของลุงสามลุงกวงให้มาเนี่ย ต่อกรกับมันได้นะ ผมจะเก็บกล้องไว้ตรงนี้แหละ จะไปทางด้านหลังมันนะพี่ๆนะ ก็หวังว่ามันคงไม่เห็นนะ
เสียงอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ ให้มาทำอะไรแถวนี้ เฮ้ย ให้มาทำอะไรแถวนี้ เฮ้ย แกมาทำอะไรแถวนี้ ให้แกยังตามลำคาญข้าไม่เลิกเลยเหรอ
เจอกันอีกแล้ว
เฮ้ย ให้แกยังตามลำคาญข้าอีก
อยากลองดีกับของลุงกวงใช่เปล่า
เฮ้ย แกยังตามลำคาญข้าไม่เลิกเหรอ
ฮะ ไปตามลำควานมาทำอะไรที่นี่ ว่ามึงหนีกลับมาแอบซุกอยู่ที่นี่นี่เอง
เฮ้ย
ฮะ
ข้าวสากกลับมาไกลขนาดนี้เจ้ายังตามข้ามาอีกเหรอ
มึงทำพิธีเหรอ ฮะ มึงจุดเทียนเรียกอะไรเนี่ย
ข้าไม่ได้ทำอะไร เฮ้ย
ฮะ
ทำไมแกยังกลับมาที่นี่อีก
มึงจุดเทียนเรียกอะไร
ข้าไม่ได้ทำอะไร เฮ้ย ทำไมแกมาตามลำคาญข้าเฮ้ย
ไม่ได้ตามลำควานนี่ก็คือทางเดินกลับของกูเอง
เฮ้ย แกกับข้ามาเจอกันอีกแล้ว
เราคงมีบุญวาสนาต่อกันนะ คงได้เจอกัน เฮ้ยมึงจะไปไหนวะ ฮะมึงจะไปไหน
เฮ้ย แกมาทำอะไรที่ข้า
พี่ครับ ผมเจอกับมันนะผมจะอ้อมหลังมันแต่มันเจอผมก่อน
เฮ้ย แกจะตามลำคาญข้าไปเลย
แล้วผมเนี่ยไปเจอกับมันเนี่ยมันทำพิธีกรรมอะไรอยู่ไม่รู้นะจุดเทียนด้วย
เฮ้ย
แล้วก็นะพี่ๆเหมือนมันเนี่ยจะกลับมาพักอยู่ที่นี่นะ ดู กำลังก่อไฟเลยนะพี่ๆ
เฮ้ย
แล้วตรงนั้นเนี่ยเหมือนมันเนี่ยกำลังทำพิธีกรรมอะไรสักอย่างนะ
ข้าต้องเจอเจ้าตลอดเลย ข้าต้องเจอ
มึงชื่ออะไรวะ
เฮ้ย ข้าชื่อเปีย ทำไมแกต้องมาทำร้ายข้าอีกแล้ว
ไอ้เปียทำไมมึงต้องมาทำอย่างนี้ด้วย มึงไปลองวิชากับลุงกวงทำไมวะ
มึงไม่ต้องมายุ่งกับข้านะ เฮ้ย
มึงไปลองวิชากับลุงกวงแกทำไม ฮะ
ไม่รู้ข้าไม่คิดว่ามันจะแข็งแกร่งขนาดนั้น
มึงก็รู้ว่าในป่าเนี่ยมันไม่ได้มีแค่มึงคนเดียวที่เก่งคนอื่นๆเนี่ยเขาก็มีวิชาอาคมเหมือนมึง มึงเลยอาจไปลองดีกับลุงกวงอ่ะ
ข้าไม่คิดว่ามันจะแข็งแกร่ง
มึงคงไม่คิดชีวิตแล้วมั้ง ฮะ มึงกลับมาพักอยู่ที่นี่เหรอ
ไม่ต้องเป็นแกตลอด
มึงพักอยู่ที่นี่ใช่ไหมแล้วพิธีกรรมอะไรของมึงนั่นน่ะมึงจุดเทียนอะไรน่ะ
เฮ้ยเจ้าไม่ต้องมายุ่ง
ไปไหนวะ
เจ้าอย่ามายุ่งกับข้านะ
เฮ้ย ไอเปีย
เฮ้ยเจ้าอย่ามายุ่งกับข้า
เนี่ยมึงทำพิธีกรรมอะไรเนี่ย ฮะ พิธีกรรมอะไรของมึงเนี่ยฮะ
เฮ้ยเจ้าจะทำอะไรของข้านะ
กูไม่สน
เฮ้ยแกกลับมาเจอข้าที่นี่ไง ข้าคิดว่าเจ้าจะไม่ตามข้าแล้ว เฮ้ย เจ้าอีกแล้วนะ ไอ้กวงนั่นของเจ้าน่ะหายไปไหน
ไอ้กวงมันรู้ว่ามึงอ่ะอ่อนแอกว่าที่คิด เขาไม่มายุ่งวุ่นวายกับมึงหรอกแต่มีกูนี่แหละที่จะยุ่งวุ่นวาย
เฮ้ย เจ้าอีกแล้วนะ
อยู่ดีไม่ว่าดีหรืออาจไปลองของกับลุงกวงแก หืม
อย่ามายุ่งกับข้า เฮ้ย ทำไมต้องเป็นเจ้าตลอดเลย
ของดีที่ลุงกวงแกให้ผมมานะพี่ อยู่ในมือผมละ
เฮ้ย แกจะทำอะไรข้าอีกเนี่ย
พูดคุยกันก่อน
เฮ้ยแกจะมาทำยุ่งกับข้านะ
ไม่ยุ่งอะไรหรอก
เฮ้ยแกเข้ามานะ แกมาทำลายพิธีอะไรของข้าอีก เฮ้ย
มาทำพิธีกรรมอะไรจุดธูปเรียกอะไรฮะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่ายุ่งกับข้านะ
มึงรู้เปล่าว่าเขาไม่ปล่อยชีวิตมึงไว้อะฮะ มึงเล่นงานกูได้แสบนักนะ เจอลุงสามสะกดวิญญาณ เมื่อกี้แกเหมือนแกทำพิธีอะไรบางอย่างอยู่นะ พี่มันสิ้นลิ้นแล้วนะ มันสิ้นลิ้นแล้วพี่ อ้าว ไอ้เปียมึง
เอ็งจับตัวมันได้แล้วหรือ
ไอ้ลุงสามพี่ ลุงสาม พี่ลุงสามกลับมา ลุงสามได้ยินเหรอ
ข้ารู้ข้าสัมผัสได้ เอ็งจับตัวมันได้แล้วหรือ
เนี่ยมันนอนแอ้งแม้งอยู่นี่ ผมอันนี้ผมได้ของดีจากลุงกวงมาเนี่ยแหละลุงกวงบอกให้จัดการมันด้วยวิธีนั้นน่ะ ผมก็เลย จัดการมันจนมันนอนกิ้งไปกับพื้นตรงนั้นน่ะ
ตากวงบอกข้ามันแล้ว
เนี่ยผมไม่รู้จะเอายังไงกับมันนะ
ข้า
เมื่อกี้ผม
เผาร่างมันทิ้ง
เผาร่างเลยเหรอลุง
ใช่ เก็บไว้ไม่ได้หรอก
เฮ้ยไอ้พวกนี้มัน รบกวนวุ่นวายคนอื่นใช่ไหมลุง เมื่อกี้นะผมได้ยินเสียงโวยวายมากเลยลุงกวง กับลุงสามกำลัง ไล่ล่าอะไรเหรอ
ข้าไปหาเสือเมฆมา
ผมคิดว่างั้นนะเสียงดังโวยวายลั่นป่าเลย แล้วไอ้คนนี้เนี่ยระหว่างผมเดินทางกลับมาจากลุงกวงอ่ะ ผมก็มาเจอมันกำลังทำพิธีกรรมอะไรไม่รู้เนี่ยมีเทียนเต็มไปหมดเลยลุง แล้วก็
คือหมอผีหรือ
มันก่อไฟเผาอะไรไม่รู้เมื่อกี้เนี่ยย่างกำลัง ไล่ยุงอะไรมั้ง
มันเป็นหมอผีหรือไง
ใช่น่าจะใช่ลุงกวงบอกแต่มันเป็นหมอผีที่แบบว่า ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ลุงกวงบอกว่ามันยังอ่อนหัดนัก เหมือนมันเนี่ยเพิ่ง
ข้าจะต้องถอนวิชามันออกก่อน
ถอนวิชา
ใช่
ลุงสามจัดการได้เต็มที่เลย
ให้มันกลับไปเป็นคนธรรมดา
แล้วมันจะไม่ยุ่งกับคนอื่นแล้วเหรอ
ข้าจะถอนของออกให้หมดเลย
ลุงกวงบอกผมว่ามันกลับมาเป็นคนปกติไม่ได้แล้วอะดิ
ข้าทำได้แต่พวกมันทำไม่ได้ไง
เฮ้ย โอเคงั้นลุงจัดการมันเลยครับ ลุงสามกำลังทำพิธีกรรมอะไรกับมันนะพี่ มันจะได้
เรียบร้อย
คืนสติไหมลุง
มันจะจำอะไรไม่ได้เลย ว่ามันเป็นใคร มันกลายเป็นชาวบ้านธรรมดาแล้วข้าลบความจำมันไปหมดแล้วและถอนวิชามันด้วย
แล้วเราต้องปล่อยมันไว้อย่างนี้เหรอหรือว่าลุงจะพามันกลับไปด้วยอ่ะ
ข้าต้องพามันกลับไปด้วย
เอายังไงก็ได้แล้ว
ไม่รู้อะไรแล้วตอนนี้
แล้วแต่ลุงเลยครับ
เราเอ็งไปสู้กับมันได้ไงแสดงว่าเอ็งก็มีของดีใช่ไหม
ได้ผมได้ของดีมาจากลุงกวงนี่แหละ ลุงกวงบอกว่าให้
ข้าว่าแล้ว
ซัดตรงหน้าผากมันเน้นๆอ่ะ ผมก็ตามที่ลุงกวงแกบอกนะ
เดี๋ยวมันก็ฟื้นแล้วมันจะจำอะไรไม่ได้เลย
ครับลุง
ชาวบ้านธรรมดา
ลุง มันลุกขึ้นแล้ว
เอ็งจงคุยกับมันหน่อยสิ บอกมันไปว่ามันเป็นใคร
ไอ้เปีย ไอ้เปีย เป็นไงบ้างวะ
เป็นใครเนี่ย
เอ็งก็เป็นชาวบ้านธรรมดานี่แหละเดินเข้ามาหาหน่อไม้ เอ็งเห็นเอ็งสลบอยู่นี่ ข้าเลยต้องปลุกเอ็งขึ้นมา
อ๋อพี่ลุงสามแกรู้นะ ไปกลับบ้านไป
เดี๋ยวข้าจะพาออกจากป่านี่เอ็งไม่ต้องตกใจไป
ข้าจำอะไรไม่ได้เลย
ลุงสามมันชื่อไอเปียนะมันบอกผมอะ
เจ้าเปีย เอ็งข้ามาเห็นเอ็งมาสลบอยู่แถวนี้ เอ็งเข้ามาหาหน่อไม้หรือ
ข้าไม่รู้ข้าจำอะไรไม่ได้เลย
ตามลุงสามแกไปเลยเปีย ลุงสามให้ผมเดินทางกลับก่อนนะครับ
เอ็งระวังตัวด้วย
ผมก็ไม่รู้เลยว่าจะทำยังไงถ้าลุงไม่มาเนี่ย ขอให้ลุงเดินทางปลอดภัยนะครับ
โชคดี
ครับผมสวัสดีครับ
ชื่ออะไรนะ
อะไรนะ
เสือหรือ
ผมชื่อเสือครับลุง
เจ้าแดงบอกข้าอยู่ว่าเอ็งเป็นเพื่อนมัน
ครับผม พี่ ลุงสามแก จัดการมันจนมันได้สติเลยนะ มันบอกว่ามันชื่อไอเปียนะพี่นะก่อนที่ว่ามันยังไม่ได้สติเมื่อกี้นะ ลุงกวงแกน่าจะรู้อยู่แล้วนะพี่แก อยากลองของกับผมเฉยๆอยากให้ผมเนี่ยไป ทดสอบ ของหรือว่าลองวิชานั่นเองนะ ผมรู้อยู่แล้วนะพี่ๆแต่ว่าผมก็เข้าใจลุงกวงแกนะครับ ว่าคนนอกเข้ามาอย่างเงี้ยแกก็ต้องลองวิชาเป็นธรรมดาก็เมื่อกี้พี่ๆบอกผมบอกท้ายคลิปว่าผมจะชี้อะไรให้ดูนะครับ นี่เลยพี่ๆนี่นะ ได้มาจากลุงกวงแกนะครับ2 องค์นะพี่ๆนะ ผมจะเอาไว้บูชานะครับติดตัวไว้นะ โอเคพี่ๆเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะที่เข้ามารับชมคลิปของผมนะครับ ก็เดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ